มาจ่ายกาดแหมแล้วครับพี่น้องจ๋าวันนี้ห่อมะเขือเทศครับมะเขือเทศนี่ เอาวันนี้มากดก๋วยเตี๋ยวผมมาขวายครับพี่น้องจ๋าถ้าจะซื้อกาดเนี่ยต้องมาเช้าๆมาเช้าก็รถติดแหมบ่มีที่จอดกับจะโละกาดเมืองใหม่นี่นะแล้วก็โอ้ ซกมก <laughs> ขาดบ่มีพัฒนาเลยเฮ้ยเทศบาลแต่น่าจะช่วยเหลืออย่างสักอย่าง แต่ก็อย่างว่าครับงบประมาณบ่มีผู้นำมันบ่ดีเคยอ่านนะครับพี่น้องจ๋าบ้านเมืองก็เลยเป็นเจ้าอี้ งบประมาณเอามาช่วยเหลือไปได้อ่ะพี่น้องจ๋า วิธีคัดมะเขือเทศนะครับ ถ้าซื้อตังนอกเนี่ยผมไปซื้อตังนอกเนี่ยมีการหมกเม็ดครับเอามะเขือเทศบดีบดีเนี่ยซุกไว้ตรงกลางครับ แล้วเราเลือกไปเนาะเสียเป็นกึ่งถุงครับพี่น้องจ๋ามาเดี๋ยวนี้มะเขือเทศโลละ200เอ้ยถุงละ200 บาทนะครับพี่น้องจ๋านี่ตามนี้ครับมะนาวก็ลูกละบาทกำลังจะขึ้นกันแล้วครับคุณลุงว่ากำลังจะขึ้นเห็นแล้วอีเลย <laughs> ตายเนี่ยพี่น้องเหยโอ้พอแล้ว นี่ชีวิตวิถีชีวิตคนอัน กาดเมืองใหม่ครับพี่น้องจ๋ามะนาวลูกละบาทนี่นะอ๋อต่อ อะไรผมได้เหรอห้องเนี่ย ผักชีฝรั่งถูกกะผักชีฝรั่ง20 บาท มัดเริ่มเบอร์เทอร์นี่โอเคอยู่ ตามนี้ครับพี่น้อง นี่บักกวยเตดเหรอ200ปลายจาก70-80นะครับพี่น้องจ๋าบัดเดี๋ยวนี้บักกวยเตดขึ้นเป็น200ปลาย อันนี้บักกวยเตดธรรมดานะครับไม่ใช่บักกวยเตดราชดำเนินนะฮะดำเนินนะไม่ใช่นะครับ เปิ้ลกับมาฮิตกันเหาะเปิ้ลจะฮิตดำเนินครับพี่น้องจ๋าบักกวยเตด จำเป็นแต่ก็ต้องเสาะบักกวยเตดดำเนินไอ้ดำเนินมา แล้วบางทีอันร้านบักกวยเตดก็เอามาสุนกันแหมเอาเล็กๆมาโอ้ ก็อย่างว่าเปิ้ลก็ใครได้กำไรอะเนาะ แต่มันรู้สึกว่าผู้บริโภคจะเสียเปรียบเห็นหน่อย ร้านท่าน เนาะแม่ก้างาม <laughs> ชอบขอแม่ก้างามครับพี่น้องจ๋าภาพบรรยากาศเนอะผมปาพี่น้องมาแอวโอ้ย เนี่ยพอแล้วพี่น้องมันคือเลอะขนาดไหนไอ้เส้นนี้นะผมบอกแค่ก่ายครับพี่น้องจ๋า มันซกมกสกปรกแต่พอแล้วท่าน เปิ้ลน่าจะมีการพัฒนาจังใดสักอย่างเนาะ พอแล้วนะกุ้งตก <laughs> ผมว่าไอ้กุ้งที่ตกนั้นแหมประเมินมันจะเข้าไปอยู่ในกะละมังแหมกำ <laughs> แต่เฮาก็บอก ไปดีกว่า ตามท่านนี่ พอแล้วพี่น้อง เนี่ย ผมบอกแล้วหน้าฝนมันต้องอู้ถึงนะครับพี่น้องจ๋าเพราะน้ำสูงเกือบหัวเข่าตะตุ่มพุ่น <laughs> ได้แล้วม่วนนู่นแม่กาสุดเงี้ยแม่กาหน้าทองครับงามกว่าครับ นี่ดอก ไปละไปละไปละพี่น้องจ๋าเปิ้นก็ฟังกันครับ แต่ละคนนี่นะดอก มันเข้ากันแต่ พอแล้วพี่น้องจ๋านี่ วิธีใช้ชีวิตวิถีชีวิตของเปิ้ล หมู่เฮาเจ้าเนื้อบ่ฮื้อผิดแหมแล้วเนอสั่งมาแล้วนะอ่ะมาเอากุ้งเจ้า จะแล้วสั่งผิดสองรอบสามรอบพี่น้องจ๋า นี่ นี่ครับห่อกุ้งครับพี่น้องจ๋าโอ้ยนี่ กุ้งเจาะๆนี่ปากกานี่ว่าต้องปากแดงเห็นเด้อ รายการ เอากุ้งเอากุ้งเอากุ้งจ้า นี่ ฮะ